สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาคลิปนี้เรามาขยี้คลิปกันสัก คลิปหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ขยี้กันนานแล้วนะจ๊ะ มาถึงคลิปขยี้กันหน่อย มา อ่าคอนเทนต์นี้ท่าทีที่เฉยๆ นิ่งๆเมินๆ ไม่ใส่ใจเราเนี่ย มันหมายความว่ายังไง เขาหมายถึงอะไร ส่งข้อความไปอ่านแต่ไม่ตอบบางคนก็ยังไม่อ่าน อ่านบ้างตอบบ้างไม่ตอบบ้างท่าทีที่เฉยๆ เก๊กเก๊กกักกักมันหมายถึงอะไร มันหมายความว่ายังไงนะจ๊ะมากันที่ธาตุแรกค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนเหรอ ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันทำไมมันดูเมินเมินนิ่งนิ่งเฉยเฉยถามอะไรไม่ตอบ เออ มันเป็นอะไร ดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก่อนไฟเมษสิงห์ธนูรักทางไกลเหรอ รักทางไกลรักต้องทำใจเหรอ รักนี้ต้องทำใจไฟไฟ <laughs> อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะขยี้ให้หนักเลยโอ้แม่เจ้าไฟตัดสินใจอะไรเปลี่ยนแปลงอะไร เป็นอิสระแล้วหรือยังอืมแม่เจ้าไพ่ของคุณ Major Arcana ออกมาล้วนๆเลยนะ ไปดูความรู้สึกของเขากัน ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง โอ้โห ไพ่คุณนี้แบบเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไง อ่ะโอ้คุณไปดีลกับคนมีครอบครัวแล้วเปล่าไฟ มาไพ่ใบแรกความสัมพันธ์ของคุณสองคน The Chariot ค่ะ ไพ่ของความแตกต่างไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของ ไพ่ขาวกับดำอ่ะ คุณไม่สามารถจะกลมกลึงเป็นหนึ่งเดียวได้นะคะขาวกับดำเลยทีเดียว Chariot ต่างคนต่างเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเอง มีความคิดที่ไม่มีใครที่ชักจูงได้ง่ายๆเป็นคนชอบเอาชนะเป็นขาลุยด้วย เป็นคนจิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง เอาชนะประมาณนี้มันมีความแตกต่างระหว่างสถานะฐานะวัฒนธรรมศาสนาหรือไม่สถานะคืออะไรเช่นเขามีครอบครัวแล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้วเออสถานะ สถานะของเขากับสถานะของเรามันคนละสถานะกันประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า มันเป็นขาวกับดำอ่ะอืมเพราะฉะนั้นขาวกับดำจะรวมกันเป็นหนึ่งได้ไหม มันก็คงออกมาด่างๆดำๆไหมไม่น่าจะได้ เพราะฉะนั้นรักทางไกลด้วย รักทางไกลคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกท่องเที่ยว ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอะอะไรก็ได้ที่การเดินทางหรือเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือรักทางไกลได้ไกลปูนเลยไกลแบบไกลลิบลับเลย ไกลมาก บางทีอยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็เหมือนใกล้ประมาณนั้น นะจ๊ะความรักของคุณเป็นยังไง คุณมี Temperance เขามีสี่ไม้เท้า คุณกำลังทำใจปรับ balance ปรับความรู้สึก ไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ให้หลงมากเกินไป ไม่ให้ต้องการมากเกินไปกำลังปรับสมดุลกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ ความรู้สึกที่มันมันเคยทุ่มอ่ะ จริงๆคุณพยายามจะปรับหลายๆครั้งนะ ส่วนเขามีสี่ไม้เท้าอ่ะ เขามีความมั่นคง เขามีความสุข เขามีความสุขในขณะที่คุณต้องทำใจ เออ มันมีความสุขตรงไหนวะเนี่ย มันมีความสุข เขามีความสุขกับชีวิตของเขา เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เขามีความสุขในด้านของเขาในด้านนู้นของเขาเนี่ย เขามีความสุข เขามีสิบถ้วย เขามีสี่ไม้เท้า เขามีความสุข แต่มันไม่มองถึงคุณเองเนี่ย The High Priestess กับ Six of Cups คนรักเก่าไหม คนรักเก่าที่มีความผูกพัน สิ่งเก่าๆ ความปรารถนาเก่าๆ ความต้องการเก่าๆ สิ่งเก่าๆ คุณอาจจะเคยเลิกกับเขาไปแล้ว แล้วความรู้สึกเก่าๆนั้นมันวนกลับคืนมา ให้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ การนึกถึงเรื่องราวในอดีต การหวนคืนของอดีตสายสัมพันธ์ นะคะ มีความหลังร่วมกัน อดีตที่หวนคืน ความทรงจำเก่าๆ คุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเลย เป็นคนที่ค่อนข้างแบบรักใครรักจริง รักใครแล้วแบบรักตายเลย รักก็รัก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  ฉันจะรักคนคนนี้ รักเขาอาจารย์อะไรอย่างนี้ ก็มีความรักอยู่แบบนั้น ไม่เปลี่ยนแปลง รักไม่มีเปลี่ยนแปลงประมาณนั้น <laughs> The High Priestess อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่รัก คือรู้ได้คิดได้นะ คุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเปราะบางมากเป็นพิเศษ ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นในใจ มีความเงียบอยู่ในใจ มีการไม่เติมเต็ม จริงๆรู้ได้ทุกอย่าง สัญชาตญาณของคุณรู้ได้ แต่คุณไม่ยอมฟังเสียงของสัญชาตญาณ ไม่ยอมฟังเสียงของตัวคุณเองในความเป็นจริง อืม ยังไปพัวพันพันธนาการ การพัวพันอยู่กับสิ่งเดิมๆ Six of Cups The Death ตอนนี้คุณรู้สึกถึงการอยากจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหว ในเมื่อคุณมองถึงความสัมพันธ์นี้ว่ามันไม่อาจจะเป็นจริงได้ คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไป ไปกับชีวิตใหม่การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกับชีวิตใหม่ไม่อยากจมอยู่ในอดีตจมอยู่กับความเจ็บปวดจมอยู่กับความทุกข์แต่คุณทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง พยายามสงบจิตสงบใจแต่ตัวเขาเองล่ะตัวเขาเองเป็น The Moon เป็นสิบถ้วย มันมองถึงความรักที่เป็นความลับ มันมองถึงคนคนนี้อาจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณก็ได้ เขาอาจจะพูดอะไรต่อคุณก็ตามเขายังอยากได้โอกาสคุณอยากจบเขาอยากได้โอกาสถามว่าเขาอยากได้โอกาสก็อยากได้สิเขาไม่ได้เสียอะไรถ้าคุณมีเขาถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเขาเป็นคนรักครอบครัวหรือคุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงล่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูแล้ว คุณพยายามตัด แต่ถ้าคุณตัดเขาก็ไม่ว่าอะไรนะ เขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็ เขาก็ต้องยอมรับนั่นแหละ เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจเพราะคุณรู้อยู่การอยู่ในสถานะเนี้ยหนึ่งไม่ถูกต้องตามศีลธรรมแน่นอนสองไม่มีสถานะค่ะเราเป็นอะไรกันอ่ะเราคุยกันเราคบกันเราเป็นเพื่อนกันไหมถ้าคุณมองถึงการเป็นเพื่อนถึงการเติมเต็มและคุณไม่เจ็บมองได้แต่ถ้าคุณมองถึงความรักครอบครองไม่ถูกต้องไม่ใช่เพราะว่าเขามีสิบถ้วยเขาน่าจะมีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันไม่โอเคสักเท่าไหร่ มันไม่โอเลยมันไม่โอเลยมันไม่โอจริงๆนะ มีใครบางคนตัดแล้วล่ะตัดสินใจเดินออกไปตัดใจเลิกลาแต่มันยังไม่ได้เลิกรัก มันเหมือนความทรงจำเดิมๆอย่างที่บอก Six of Cups มันหวนกลับมาบางครั้งทำได้บางครั้งก็รู้สึกนิ่งอาจารย์หนูไม่เป็นไรแล้วนิ่งสนิทเลยแต่บางครั้งก็ไม่ใช่ อารมณ์ประมาณนั้นตัดกี่ครั้งตัดกี่หนใจเราก็ไม่นิ่งตามใจเราก็ยังตัดไม่ได้ ลักษณะแบบนั้นยังคงถึงความผูกพันต่อให้คุณมีความมุ่งมั่นแต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะความมุ่งมั่นของคุณนะคุณกำลังมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้าแล้วมันเป็นความมุ่งมั่นที่ดีคุณจะได้อะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะอย่าลังเลเลยต่อการตัดสินใจนึกว่ารักครั้งนี้ใช่รักครั้งนี้มันเป็นรักของคนที่เราวิ่งตามเราวิ่งตามเรา เราวิ่งตามเราไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราใฝ่คว้าที่สิ่งที่มันไขว่คว้าเราไม่ได้อ่ะ สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ อารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นโอเคไหมอ่ะ ไปดูกันไอ้ท่าทีที่เฉยๆนิ่งๆมันเมินอ่านไม่ตอบมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นมันคืออะไร ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นมันคืออะไร ท่าทีที่เฉยๆนิ่งๆเมินๆไม่ใส่ใจเรา มันหมายความว่ายังไง ไอ้ที่เมินเราเนี่ยหมายความว่าไง ไอ้ที่นิ่งใส่เราเนี่ยหมายความว่าไง ไอ้ที่มันเมินเราอ่านไม่ตอบหมายความว่ายังไง ความรู้สึกของเขาค่ะ ความรู้สึกของเขา The Hierophant The The Emperor โอ้แม่เจ้า Four of Wands ความรู้สึกของเขาคือท่าทีเฉยๆนิ่งๆมันเมินไม่ใส่ใจเรานี่มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าเขากำลังไปทำในสิ่งที่เขาควรทำความรักไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตค่ะ ความมั่นคงของเขาต่างหากความมั่นคงของเขา และเขาเป็นคนชอบควบคุมหรือ control ในความสัมพันธ์นี้นะ เขา เขาอยากได้ความสัมพันธ์ไหมอยากได้ อยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากได้อยากได้ต้องการเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นความมั่นคงในอนาคตเรื่อยๆเป็นความมั่นคงแต่เขาใช้การนิ่งเพื่อ control ค่ะความนิ่งเฉยเมยเมินเมินเพื่อจะ control คุณ control ให้คุณอยู่ในเส้นที่เขาขีด เหมือนถ้าเราคลั่งรักมากเกินไปเราอยากจะให้เขาตอบเราอยากจะให้เขาแสดงออกไม่ เขาไม่ทำ เขาจะทำก็ต่อเมื่อเขาอยากทำ เขาจะทำเมินเมินเฉยๆเขาจะทำให้คุณยอม ยอมในความสัมพันธ์ที่เขาขีดให้เดิน ถามว่าเขาอยากได้ไหมเขาอยากได้ในความสัมพันธ์นี้เขาอยากไปต่อแต่เขาคิดว่าไปช้าๆไปกันแบบนี้ละเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนไม่ต้องมีสถานะเป็นเพื่อนไหมเป็นคนรู้ใจจริงๆเขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ไปนานๆนั่นแหละ อืม ต้องการให้อยู่แบบนี้ต้องการให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาทำการเฉยๆท่าทีที่เฉยๆมันเมิน ถ้าเมินบ่อยๆคุณก็จะรู้แล้วเออเขาเป็นอย่างนั้นแหละคือเขาไม่ตอบหรอกเขาอาจจะบอกคุณว่าเขางานยุ่งมากเขากำลังทำธุระอยู่ เขาก็คุณก็จะรับ คุณก็จะยินยอมรับสิ่งเหล่านั้นไปโดยปริยายเวลาไลน์ไปไม่ตอบทำท่าเฉยๆมันเมินใส่ หมายถึงเขาจะบอกให้คุณรู้ว่าเนี่ยในสภาพอย่างเงี้ยคือฉันจะเป็นตัวของฉันแบบนี้ คุณรับได้ในความเป็นตัวตนของฉันไหม รับได้ในสิ่งที่ฉันเป็นไหมฉันไม่ได้คอยวิ่งตามพะเนาพะนอแต่ฉันมั่นคงนะฉันยังรักเธอนะฉันยังอยากมีเธอไปนะฉันยังต้องการเธอนะแต่ฉันไม่ได้เว่นเวอร์เหมือนเธอนะ อยู่ในเส้นที่เขาต้องการค่ะ ไอ้ท่าทีแบบเนี้ย ใช่ เขารู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบไหม ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องใส่ใจกันมาก ไม่ต้องคลั่งรักขนาดนั้น เราเรามั่นใจว่าเรารักกัน แต่ก็ไม่จำเป็นต้องคุยกันตลอดทั้งวัน สองสามวันคุยรักกันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ รักกันแบบเข้าอกเข้าใจ ว่างก็เจอกัน ไม่ว่างก็ไม่ต้องเจอกัน สถานะไม่มี เราเป็นเพียงรู้กันอยู่สองคนว่าเราเป็นคนรู้ใจ เราเป็นคนเติมเต็ม อืม แล้วถ้าคุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้ล่ะ เขาจะทำยังไง ถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไง ถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไง Five of Swords เขาจะทำยังไง เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมา เขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะ เขารู้คุณรักเขา เขารู้ว่าคุณรักเขา เขาก็จะนิ่งๆเฉยๆของเขาแบบนั้น ตามสไตล์ของเขา อืม เดี๋ยวก็กลับ เขารู้ว่าคุณจะต้องกลับ สมมติว่าคุณบอกว่าคุณเฉยแล้ว คุณไม่ตอบแล้ว คุณไม่ทักแล้ว เขาก็อาจจะหยอดมาสักที เขาก็จะทักคุณมาสักครั้ง ส่งข้อความหา สมมติเขาหายไปเรา เราเหมือนในความรู้สึกเราวิ่งตามเขาตลอดเลย เราเบื่อ เรารู้สึกเสียใจ เราไม่วิ่งตามเขาแล้ว เราจะเฉยแล้ว เราจะไม่ทักเขาบ้าง ถ้าคุณหายไปสักพักใหญ่ๆ เขาจะทักคุณกลับมา สักหนึ่งคำถาม สักมอง มองดูเหมือนความใส่ใจกับคุณ แต่จริงๆแล้วไม่ พอคุณวิ่งกลับไปอยู่ตรงนั้น เขา พอคุณ เขาเรียกพอคุณวิ่งตาม เขาวิ่งหนี แต่พอคุณเริ่มจะวิ่งหนี เขาก็มาลังคุณไว้ แบบนั้น นะจ๊ะ มันควรไปต่อไหม ความสัมพันธ์แบบนี้ มันควรไปต่อไหมคะ ควรไปไหม ทนไหวไหมล่ะ ทนไหวไหม ถามตัวเองว่าคุณ คุณทนไหวไหมกับความสัมพันธ์แบบนี้ ความรักที่ต้องทนเหรอ ความรักที่คุณเองเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาอยู่ตลอดเวลาเหรอ ความรักที่คุณรับได้ไหมในสิ่งที่เขาเป็น ถ้าคุณทนไหวไปต่อได้ค่ะ มีไปต่อได้ ไปต่อแบบเจ็บๆแบบนี้แหละ ไปต่อแบบต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้แหละ แบบท่าทีของเขาแบบนี้แหละ ถ้าคุณอยากไปต่อไปต่อได้ค่ะ เพราะความต้องการจะไปต่อ สิ่งที่คุณทน เพราะคุณต้องการรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ การไปต่อกับความสัมพันธ์ เพราะคุณยังต้องการอยู่ คุณยังทนได้อยู่ เออ ไปต่อได้ ถ้าคุณทนไหว และถ้าเราทนไม่ไหวแล้วเราไม่ไปต่อล่ะ เขาจะทำยังไง ถ้าเราไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไปต่อแล้ว เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง เขาก็จะมาทักคุณนั่นแหละ เขาก็จะกลับมาทักคุณ เขา ฉลาดพอ เขาฉลาดพอนะ แต่เขารู้เขาจะดูท่าทีก่อน เขาจะดูท่าทีว่าคุณจะไปจริงไหม คุณจะจบจริงไหม เขาจะมองสถานการณ์ให้ออก เออ แล้วเขาจะรู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไร แต่ถ้าคุณจะไปจริงๆมองแล้ว เขามองแล้วว่าโอ้สถานการณ์นี้ดูเด็ดเดี่ยวจัง ดูเด็ดขาดจังเลย ดูแบบยอมหักไม่ยอมงอแล้ว พูดไม่รู้เรื่องแล้ว หรือว่าจะไปแน่แล้ว อาจจะมีสัก หนึ่งอย่างที่เขาก็ทำเพื่อทำให้คุณรู้ว่าเขารักนะ อย่าไปเลย อืม ประมาณนั้น อาจจะมีคำพูด อาจจะมีการส่งข้อความ อาจจะ พูดอย่างชาญฉลาดเพื่อเหนี่ยวนำคุณไว้ในความสัมพันธ์ของความผูกพันอีกครั้ง นั่นแหละ อารมณ์นี้ นะจ๊ะ เออ และเขารักคุณไหมล่ะท่าทีเฉยๆนิ่งๆเมินๆไม่ใส่ใจเขารักคุณไหม เขารักไหม ชูอัพครับ love love รักนะแต่ก็ไม่ได้เลือกรักนะแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนรักนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรรักนะแต่รักในความลับ รักแบบไหนเขาเป็นรักแบบไหนเขารู้สึกดีเขารู้สึกผูกพันเขาอยากมีคุณไว้แต่เขาก็ไม่ได้เลือกคุณค่ะรักแบบไหนก็ลองพิจารณาดูเองนะรักที่แล้วรู้กันสองคนพอเรามีใจตรงกันรู้กันอยู่สองคนไม่ต้อง ไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ก็ได้นี่คือความรักในแบบฉบับของเขารักแต่ไม่เลือกมีปัญหาคุณก็แก้เอง อืม ความละมุนความอบอุ่นความผูกพันมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเซนส์ของคุณบอกคุณได้ทุกอย่างว่าเขารักคุณไหมรักเขาเป็นแบบไหนคุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเองมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไปรู้ได้แล้วทำได้หรือเปล่าไฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ